สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่1นะคะ เรื่องของการสร้างคำในภาษาไทย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราจะสร้างคำในภาษาไทยนะคะ เราต้องมารู้ความหมายของการสร้างคำในภาษาไทยกันก่อนนะคะ สำหรับการสร้างคำในภาษาไทยนั้น หมายถึงอะไรคะ การสร้างคำหมายถึงอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ การสร้างคำคือ การนำคำที่มีอยู่ในภาษามารวมกันให้เกิดเป็นคำใหม่ โดยคำใหม่ที่ว่านี้มีวิธีการสร้างคำดังต่อไปนี้ค่ะ การสร้างคำด้วยวิธีการประสมคำ การสร้างคำด้วยวิธีการซ้อนคำ การสร้างคำด้วยวิธีการซ้ำคำ และการสร้างคำด้วยวิธีการสมานนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักคำมูลหรือยังคะ คำมูลคือคำดั้งเดิมในภาษาที่ยังไม่ได้นำไปรวมกับคำอื่นนะคะ ขีดเส้นใต้ไว้นะคะว่ายังไม่ได้นำไปรวมกับคำอื่นค่ะ ซึ่งคำมูลจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ 1. คำพยางค์เดียวเป็นคำมูลค่ะ เนื่องจากยังไม่ได้นำไปรวมกับคำอื่นนั่นเอง 2. ถ้ามีหลายพยางค์ต้องแยกจากกันไม่ได้ค่ะ เพราะยังไม่ได้ไปรวมกับใคร จึงแยกจากกันไม่ได้ ถ้าจับแยกก็จะมีความหมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับคำเดิม หรือไม่มีความหมายเลยนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ครูก็มีตัวอย่างคำนะคะ มาให้นักเรียนลองสังเกต ซึ่งคำที่ครูยกมาทั้งหมดนี้ เป็นคำมูลทั้งหมดเลยนะคะ อาทิเช่นคำว่าลุง ขรุขระ หมู นาฬิกา โปรด มะละกอ น้ำ บาดทะยัก บาท เทวดา นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าคำมูลที่ครูยกมานั้นมีลักษณะอย่างไร เพื่อที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจในเรื่องของลักษณะของคำมูลได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอที่จะสรุปลักษณะของคำมูลได้ไหม เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันเลยนะคะ จากคำที่เป็นตัวอย่างที่ครูให้มาทั้งหมด 1. คำมูลก็จะเป็นคำที่มีใช้อยู่ดั้งเดิมในแต่ละภาษา 2. คำมูลจะเป็นคำไทยแท้หรือคำภาษาต่างประเทศก็ได้นะคะ 3. คำพยางค์เดียวเป็นคำมูลเสมอ เพราะยังไม่ได้นำไปรวมกับใคร และ 4. คำมูลหลายพยางค์เมื่อแยกแต่ละพยางค์จะไม่มีความหมาย หรือถ้ามีความหมาย ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับคำเดิมนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่าขรุขระ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนสามารถสรุปลักษณะของคำมูลได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าลักษณะของคำมูลเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้ในเรื่องของความหมายของการสร้างคำและความหมายของคำมูลพร้อมทางลักษณะของคำมูล เมื่อนักเรียนมีความรู้พื้นฐานนี้แล้วนะคะ ก็จะนำไปสู่การสร้างคำในลำดับต่อไป พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับการสร้างคำด้วยการประสมคำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ